สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตนะครับสินค้า2รายการนะครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับสินค้าทั้งหมด2รายการนะครับเปรียบเทียบนะครับ สภาพโดยรวมนะครับผม สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับนี่เราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองนะครับอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ มีรถแทรคเตอร์มือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันม่าอิตากินะครับมีให้ท่านเลือกชมนะครับ สนใจก็โทรสอบถามมาได้นะครับแล้วก็ฝาก อีกอย่างหนึ่งนะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทั้งใน YouTube และก็ Facebook นะครับ แฟนเพจนะครับ วันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า2รุ่นนะฮะเป็นรุ่น อายุไล่เลี่ยกันนะครับผม ด้านซ้ายนะครับเป็นคูโบต้า L5018 นะครับผม คันนี้จดทะเบียนปี60นะฮะแล้วก็ด้านขวาเป็นคูโบต้า MU 4902นะครับจดทะเบียนปี62นะครับผมรถในยุคเดียวกันนะครับผม ลองมาเปรียบเทียบดูรูปร่างนะครับ เริ่มต้นก็ดูในรูปร่างนะครับรูปร่างของตัวMU 4902นะครับ จะมีความสูง มากกว่านิดหน่อยนะครับผม นะฮะ ระบบเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ Direct Injection เหมือนกันนะครับเป็น บล็อก เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ แตกต่างกันในเรื่องของ ระบบเกียร์ด้านท้ายนะครับ แต่เกียร์เดินหน้าถอยหลังก็เป็นระบบ Synchro Shuttle เหมือนกันนะครับผมเรื่องระบบคันเกียร์ต่างๆนะครับ MU49 นะครับกับ L5018 ก็จะแตกต่างกันนะครับผมระบบ PTO มีเหมือนกันนะครับ540 รอบกับ750 รอบเหมือนกันนะครับ ทั้ง2ตัวนะครับแตกต่างในเรื่อง หลักๆเลยนะครับที่รู้กันก็คือในเรื่องของน้ำหนักนะครับน้ำหนักตัวของ MU49 เนี่ย เฉพาะตัวเปล่าไม่รวมอุปกรณ์นะครับไม่รวมเหล็กถ่วงนะครับก็อยู่ประมาณ2ตันเนาะ อย่างตัว L50 ก็อยู่ตันกว่าๆนะครับประมาณตันครึ่งนะครับตัน5อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ เรื่องงานไถนะครับสำหรับงานไร่นะครับก็ MU49 นะครับงานไถจะโอเคกว่าเพราะว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับของ MU49 เนี่ย ก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับรุ่น M นะครับผมอย่างเช่น ผานบุกเบิกที่ติดมานะครับเป็นผานบุกเบิกขนาด ผาน3นะครับใบ24นิ้วนะฮะ ตัวนี้ก็ เหมาะกับการไถนะครับบุกเบิกนะครับ ส่วนถ้าเป็น L50 นะครับถ้าเป็นผานบุกเบิกจะเป็นผาน4จานนะครับใบ22นิ้วนะฮะ ก็งานนาก็เหมาะมากนะครับ แต่บางพื้นที่นะครับ MU49 ก็สามารถลงนาได้นะครับ ก็ลงนาได้นะครับ ใช้โรตารี่ขนาด 2 เมตรจะเหมาะสมนะครับ แต่ที่ศูนย์ก็จะมีตัว2เมตรยี่นะครับ ก็ต้องเลือกใช้นะครับ เป็นรุ่น G กับรุ่น H นะครับ 220H กับ G นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้รุ่น G นะฮะ ของ MU49 ส่วน L50 ก็จะเป็น RX 183 นะครับเมตร80นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูโดยรวมใกล้ๆนะครับ MU49 นะครับ ปากใบมีดนะครับ ความยาวนะครับ อยู่ที่ 1.9 เมตรนะครับ L50 อยู่ที่ 1.8 นะครับผม สายยางนะครับ ยางหน้าของตัว MU49 นะครับ ก็จะเป็นขนาด 8.3 20 นะครับ 8.3 20 แล้วก็ยางหลังนะครับ เป็นขนาด 14.9 28 นะครับ ล้อหลังปรับฐานล้อได้นะครับ ส่วน L50 นะฮะยางหน้าจะเป็นขอบ 18 เนาะแล้วก็ยางหลังจะเป็นขอบ 26 นะครับ 13.6 26 นะครับ ด้านหน้าของ MU49 ก็จะมีเรื่องเวทถ่วงด้านหน้าให้นะครับ งานไถนี่ไม่ต้องกลัวเลยฮะโอเคมาก แล้วก็ระบบซิงเกียร์นะฮะจะเป็นระบบ synchro shuttle เหมือนกันนะครับ ส่วนคันเกียร์หลักนะครับ จะย้ายไปอยู่ด้านขวานะครับ เท่าที่ลองวิ่งดูนะครับMU49 นะครับ ถ้าวิ่งบนหลังถนนเนาะแบบการเดินทางนะครับ ค่อนข้างไวมากเลยนะครับ ไว ผมว่าน่าจะไวกว่า L50 ด้วยซ้ำนะครับ ที่ลองวิ่งดูนะครับ ใช้ระบบเกียร์High 4นะครับ High 4เหมือนกันนะครับ MU49 ค่อนข้างวิ่งไวกว่าถึงแม้ตัวจะหนักกว่าก็ตามนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นรถมือสองนะครับเพิ่งเข้ามานะครับ ลูกค้าบางท่านเห็นคิดว่าเป็นรถใหม่ อันนี้เป็นรถมือสองนะครับผมเป็นรถมือสองนี่นะผานพวดไอ้ผานบุกเบิกก็จะเป็น DP 243 H ใช้ร่วมกับM 5000 M60 นะครับ MU 55นะครับ MU 49แล้วก็ MU 57ก็ใช้ตัวนี้นะครับผม สลักมันจะเป็นสลักตัวใหญ่หน่อย นะครับ สลัก มันจะแตกต่างจากรุ่น L ที่เป็นสลัก7หุ่นนะครับ นี่นะฮะ สภาพโดยรวมนะครับ ก็ถ้าแยกกันอย่างนี้แล้วกันก็เป็นถ้าเป็นงานไร่นะครับ งานไร่นะครับ หรือเป็นนาดอนนะครับ MU49 นี่เหมาะมากนะครับ แต่ถ้าเป็นนาน้ำนะครับ หรืองานไร่ก็แล้วแต่นะครับ MU L50 ก็ ถือว่าตอบโจทย์นะครับผม ใต้ท้องนะครับ MU49 จะค่อนข้างต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่าเนี่ยฮะระยะจากพื้นขึ้นไปถึงคานนะครับ ก็จะค่อนข้างต่ำกว่าL50 นะครับ L50 จะสูงกว่าในช่วงล้อหน้านะครับ ช่วงล้อหน้า L50 ช่วงคานจะสูงกว่า นิดนึงนะครับ ไม่มาก นะครับ นะฮะสนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ อย่างตัว L50 ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้านะครับ พร้อม ด้านหลังจะเป็นผานพรวนนะฮะ L50 คันนี้จดทะเบียนปี 60 นะฮะยางใหม่4เส้นนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 545,000 บาทนะครับ 545,000 บาท นะครับ รถจดทะเบียนปี 60 นะฮะ ส่วน MU49 ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผาน3นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 698,000นะครับผม ก็ราคาค่อนข้างต่างกันนะครับ แล้วก็ความสด MU49 จะสดกว่า นะครับ ตอนนี้ถ้าเป็น MU49 นะครับ ราคารถใหม่ก็อยู่ประมาณ ถ้าราคารถใหม่ก็อยู่ประมาณ 730,000นะครับไม่ได้รวมอุปกรณ์นะครับ หน้าหลังนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเป็นรุ่นคิดนะครับ หรือรุ่นธรรมดานะครับผม ส่วน L50 ตอนนี้ราคา รถใหม่นะครับ ก็อยู่ประมาณ 600,000 ประมาณ 630,000นะครับ 620,000 630,000 ตัวเปล่าไม่รวมอุปกรณ์เหมือนกันนะครับ อันนี้หมายถึงราคาตัวเปล่านะครับ ถ้ารวมอุปกรณ์ไปก็ตีเป็นชิ้นไปมันก็ 50,000 60,000นะครับ อุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับ นี่นะฮะ ฝากไว้ด้วยครับกับ L5018 นะครับ กับ MU49 นะครับ เราก็มาเทียบ รูปร่างให้ดูเนี่ยเรามาดูไกลๆกันนะครับ MU49 เนี่ยชุดโครงหลังคาก็จะสูงกว่านะครับ งานไถนี่โอเคเลยนะครับ ก็เลือกชมกันได้นะครับ L50 ก็ 545,000 ส่วน MU49 นะครับ ก็อยู่ที่ 698,000 บาทนะครับ ส่งฟรีในระยะทาง 300 กิโลเมตรนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 087 522 3883 นะครับ 095 339 9988 ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ทั้ง 2 สาขานะครับ ตลาดท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชร แล้วก็สาขา 2 ที่เราอยู่นะฮะ บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ ลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ชมคลิปนะครับ ก็ครั้งหน้าเราจะรีวิวอัปเดตสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ